ตำนานทหารผีสุดยอดทหารไทยสมัยสงครามอินโดจีน ในสงครามเวียดนามเนี่ยนะครับผบ.ทหารเวียดนามเหนือได้ส่งใบปลิวเพื่อเป็นคำเตือนต่อทหารเวียดนามเหนือเองและฝ่ายพันธมิตรคือเวียดกงรวมทั้งฝ่ายเวียดมินว่า ถ้าหากปะทะกับกองกำลังไม่ปรากฏฝ่ายให้พวกทหารพึงระลึกไว้ว่า 1. ถ้าปะทะกับศัตรูที่ยิงต่อสู้กับเราแล้วหยุดยิงเป็นระยะระยะ และมีปืนใหญ่ยิงสนับสนุนมานั่นก็คือทหารอเมริกัน 2. ถ้าปะทะกับศัตรูที่ยิงต่อสู้กับเรา แล้วหมอบหรือคลานต่ำนั่นคือทหารเวียดนามใต้ 3. ถ้าปะทะกับศัตรูที่ยิงต่อสู้กับเราแล้วอยู่กับที่ไม่เคลื่อนไหวนั่นคือทหารลาว 4. ถ้าปะทะกับศัตรูที่ยิงต่อสู้กับเราแล้วไม่มีปืนใหญ่หรือนกยักษ์ หรือเครื่องบินเนี่ยนะครับ มาสนับสนุน ไม่รู้จักหยุดยิงไม่รู้จักหมอบไม่รู้จักคลานไม่รู้จักถอยเอาแต่วิ่งเข้าใส่ บางรายยิงไม่ตายบางรายยิงไม่เข้า จงระวังไว้เพราะนั่นคือ ทหารไทยณฐานที่มั่นทหารเสือพรานของไทยแห่งหนึ่งที่เวียดนามใต้ ทหารเวียดนามเหนือพยายามตีฐานนี้หลายสิบครั้งแต่ก็ไม่แตก จึงส่งกองพันกล้าตายที่ 21 ให้มาตีซึ่งเป็นกองพันเดียวของทหารเวียดนามเหนือที่ไม่เคยพ่ายแพ้ต่อกองกำลังใดๆ ทั้งอเมริกันและเวียดนามใต้ และกองพันนี้ขึ้นชื่อที่สุดด้านความโหดร้ายและทารุณเฉลยโดยวิธี รัสเซียรูเซต ใส่กระสุนหนึ่งนัดในลูกโม่แล้วผลัดกันยิง จนเป็นที่กล่าวขานกันทั่ว เช้าวันหนึ่ง อากาศแจ่มใส ทหารเวียดนามเหนือกองพันกล้าตายที่ 21 จำนวน 600 นาย ได้เข้าตีฐานที่มั่นทหารไทย โดยทหารไทยมิได้ตั้งตัว ทหารไทยเนี่ยนะครับมีกำลังเพียง 150 นาย เห็นได้ชัดว่าถูกรุมแบบ5 ต่อ 1 ปะทะกันนานกว่า 1 ชั่วโมง ทหารเวียดนามเหนือแตกพ่ายไป ผลจากการสู้รบฝ่ายข้าศึกตาย 453 ศพ และบาดเจ็บสาหัสจนไม่สามารถหนีได้ 16 นาย ฝ่ายไทยตายเพียง1ศพและบาดเจ็บเล็กน้อย 5 ราย การปะทะครั้งนี้เป็นที่กล่าวขวัญไปทั่วจนผบ.ทหารของเวียดนามใต้และทหารอเมริกันออกมาประกาศทางวิทยุสดุดีวีรกรรมของทหารไทยในครั้งนี้ และ1สัปดาห์ต่อมาผู้บังคับกองพันกล้าตายที่ 21 ของเวียดนามเหนือได้ยิงตัวตายในบังเกอร์เพื่อหนีความอับอายและอัปยศในครั้งนี้ ส่วนทางด้านนายทหารไทยได้รับเหรียญกล้าหาญจำนวน 35 คน พิธีปลุกเสกระดับเซียนจากสี่หลวงพ่อดังที่ทำให้ชนะศึกอินโดจีนนั้นเกิดอะไรขึ้นขณะทำพิธี ฟังแล้วขนลุกไม่รู้ล้มทำให้เป็นที่กล่าวขานกันต่อมาอีกนาน ในสมัยสงครามเกาหลี ทหารไทยที่พกพระพิมพ์ของหลวงพ่อแฉ่ง ไม่ว่าปางใดพิมพ์เล็กหรือใหญ่ ต่างอยู่ยงคงกระพันรอดตายกันมาทุกคน รวมทั้งบรรดาอัศวินแหวกเพชรหรือพวกนายตำรวจในยุคนั้น ต่างก็มีพระนางพญาของหลวงพ่อแฉ่งกันทั่วทั่ว ยุคนั้นบรรดาอัศวินต่างมีชื่อเสียงมาก โจรผู้ร้ายทั้งในเขตเทศบาลหรือภูธรหัวหดเงียบกริบ กับถูกฆ่าตัดตอนเก็บกันระนาวจากบรรดาอัศวินแหวนเพชรทั้งหลาย เป็นยุคที่ตำรวจเฟื่องมากๆ พิธีปลุกเสกระดับชาติได้ทำกันที่วัดบวรนิเวศวิหาร โดยเริ่มพิธีตั้งแต่อาทิตย์เริ่มอัสดง จนถึงรุ่งอรุณของวันใหม่ เป็นพิธีที่ใหญ่โตมโหฬารยิ่งกว่าการปลุกเสกครั้งใดๆ ท่ามกลางเหล่าทหารที่คอยป้องกันอยู่รอบนอก ไม่ให้ผู้ใดรบกวนสมาธิของเอจิอาจารย์ทั้งสี่ ภายในห้ามออก ภายนอกห้ามเข้ากันเลยทีเดียว ภายในตัววัดเมื่อพลบค่ำจึงมีแต่ความวิเวกวังเวงของบรรยากาศ ทำให้ทหารทุกคนทั้งรอบนอกรอบในวัดตื่นตัวกลัวกันตลอดคืน ก็ใครเล่าจะกล้าหลับตานอนได้ในบรรยากาศเช่นนั้น เหตุการณ์ปกติไปเรื่อยจนย่างเข้ารุ่งอรุณของวันใหม่ ทุกคนที่อยู่ในพิธีต่างๆสะดุ้งกันสุดตัวแล้วพยายามระงับความตื่นเต้นประหลาดใจกับอะไรที่เกิดขึ้น กับเก็บซุ้มเสียงกันไว้อย่างมิดชิด มีรายการขนลุกขนพองตามแขนตามขาไปจรดต้นคอกันทั่วทั่ว อย่างช่วยไม่ได้ระงับไม่อยู่ ที่ท่ามกลางความเงียบสงัดปราศจากเสียงแมลง กลางคืนที่เงียบมาตลอดคืนแล้ว จู่ๆก็เกิดมีเสียงกรีดร้องอย่างโหยหวนทำลายความวังเวงมาจากทุกสารทิศที่ไม่ใช่เสียงเดียวเพศเดียวแต่หลายเสียงมันดังก้องเข้าไปในจิตวิญญาณของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ จากนั้น ยังปรากฏร่างของวิญญาณที่มาทั้งในรูปผู้คนเงา มากมาย นับไม่ได้เป็นร้อยเป็นพัน บ้างก็เดิน บ้างก็วิ่งมีมาไม่ขาดสายในบริเวณวัด พร้อมทั้งเสียงกรีดร้องนั้นยังดังอยู่อย่างต่อเนื่อง และปรากฏหมอกควันพวยพุ่งออกมารอบๆพระอุโบสถ ชวนให้พยานสายตาในที่นั่น หนาวเย็นวูบวาบไปถึงตับไตไส้พุง แม้เว้นแม้เป็นเหล่าทหารกล้า เหตุการณ์ที่เกิดระหว่างการปลุกเสกนี้ เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาทุกคนที่อยู่บริเวณนั้น ให้เป็นที่โจทย์ขานกันมาหลายยุคหลายสมัย คงไม่มีครั้งใดจะแรงและทรงพลานุภาพเท่าจวบจนยุคปัจจุบัน การปลุกเสกใช้เวลา 12 ชั่วโมง โดยพระทั้งสี่รูปจะนั่งนิ่งอยู่ในท่าเดิมไม่ขยับเขยื้อน เป็นการรวมพลังจิตให้มีอานุภาพที่แก่กล้า แล้วรวมเพ่งไปที่ผ้าประเจียดที่วางอยู่บนพานทอง เพื่อให้ได้ผลเต็มร้อย หลังเสร็จพิธี หลวงพ่อทั้งสี่จึงมอบผ้าประเจียดให้กับพลตรีหลวงเกรียงศักดิ์พิชิต เพื่อนำไปใช้ปกป้องทหารในสงครามต่อไป ก่อนจะนำออกแจกจ่ายยังมีการทดลองความอยู่ยงคงกระพัน โดยการนำผ้าประเจียดไปลองยิงดู ซึ่งถ้าไม่ได้ผลหลวงพ่อทั้งสี่องค์ท่านจะทำพิธีให้ใหม่ แต่ปรากฏว่างานแรกครั้งเดียวครั้งทันใดใช้ได้ทันที ในสมัยสงครามอินโดจีน ในช่วงที่กำลังร้อนระอุ ทหารไทยถูกประณามว่าเป็นทหารผีเพราะเหตุใด ตอนนั้นทหารไทยมีหน้าที่ต้องบุกเข้ายึดเมืองศรีโสพลให้ได้ แต่ไม่ใช่ของง่ายเลย เพราะฝ่ายตรงข้ามคือทหารยวนกับทหารโมร็อกโกมีมากกว่า อุปกรณ์การฆ่าทันสมัยกว่าแน่นอน กำลังใจย่อมดีกว่า รวมถึงความชัดเจนในการเชือดการปาดคล่องตัวกว่า เรียกว่าเคี่ยวลากดินกันทุกคน เพราะเหตุนี้ทหารไทยจึงมองหาทางออก มองหาสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติ คือความเหนียวแบบไร้เทียมทาน หรืออยู่ยงคงกระพัน ดังนั้นวันบุกเข้าจู่โจม จึงเกิดเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นก็คือ เมื่อวันที่ทหารไทยบุกเข้าศรีโสพลนั้น ทหารยวนกับโมร็อกโก ต่างสาดกระสุนมาดุจห่าฝน แต่หาได้ระเคืองผิวทหารไทยอย่างไรไม่ว่าจะยิงจะแทงฟันเชือดปาดเด็ดดึง ทหารไทยอย่างไรก็ไม่มีผู้ใดเลือดตกออกมาสักหยด ทหารต่างชาติเหล่านั้นไม่เคยเชื่อหรือรับรู้ในเรื่องวิชาอาคมเวทมนต์คาถา ตอนนั้นรู้อย่างเดียวว่าทหารไทยฆ่าไม่ตาย กับที่เหลือตัวใครตัวมัน หมดกำลังใจที่จะต่อสู้ยึดพื้นที่เอาไว้ได้ เพราะถูกฆ่าอยู่ฝ่ายเดียว เห็นไพร่พลล้มตายเกลื่อน จึงพากันทิ้งเมืองเอาตัวรอด งานนี้ทหารยวนกับโมร็อกโกถูกจับได้อย่างมากมาย พร้อมทั้งอาวุธปืนเป็นจำนวนมาก ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากอานุภาพของผ้าประเจียดที่สี่หลวงพ่อทำการปลุกให้ไปแจกทหารที่ออกรบ ข่าวการชนะศึกของทหารไทย ข่าวการยิงไม่เข้า แทงไม่ออก ไม่เข้าไม่ระคายเคืองผิว กับการอยู่ยงคงกระพันของเหล่าทหารกล้าทำให้สี่เซียนดังไปเจ็ดย่านน้ำ หลวงพ่อทั้งสี่ก็ได้กล่าวกันไว้ว่า กรณีพิพาทกับอินโดจีน ฝรั่งเศสครั้งนั้น รัฐบาลไทยได้นิมนต์หลวงพ่อทั้งสี่องค์นี้ มาทำพิธีปลุกเสกผ้าประเจียด เพื่อแจกจ่ายกับทหารที่ออกรบทุกคน เพื่อเป็นการป้องกันตัว เรียกขวัญกำลังใจ พิธีปลุกเสกกระทำกันที่วัดบวรนิเวศวิหาร โดยเริ่มพิธีตั้งแต่ตะวันตกดิน แล้วปรากฏก็มีเหตุอาเพศอาถรรพ์เกิดขึ้นในวันทำพิธีนั่นเองครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเหตุการณ์ปาฏิหาริย์และก็เหตุการณ์ในสมัยสงครามอินโดจีนนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับใครที่ฟังถึงนี้แล้วก็ขอบคุณที่มาฟังนะครับสำหรับช่อง MP Story ในวันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่มารับฟังครับ ขอบคุณครับ